ก่อนอื่นก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ กำลังพลทุกนายนะครับที่เข้ามาฟังนะครับ ก็น้องๆนะครับ ของเรา ก็ มากันถึง อี พี ที่แปดแล้วนะครับ อี พี ที่แปดนะครับ ก็ อี พี นี้ก็จะเป็นข้อ เจ็ดสิบเอ็ดถึงแปดสิบ นะครับ ในรายวิชาภาษาไทยนะครับ ของคลังความรู้ กรมยุทธศึกษาทหารบกนะครับ ก็ เสียบหูฟังนะครับ เสียบหูฟังนะครับ ก็ ของเราเนี่ย จะเน้นในการสอบนักเรียนนายสิบทหารบก ทหารอาสา แล้วก็ผู้ปฏิบัติงานในกองทัพบกนะครับ ก็ จะออกเป็นข้อสอบ ตัวนี้นะครับเป็นกรอบนะ กรอบกรอบกรอบกว้างๆนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็เป็นข้อ เจ็ดสิบเอ็ดถึงแปดสิบ นะครับ เป็น อี พี ที่แปด นะครับ เดี๋ยวจะทำ playlist ไว้ให้นะครับ ข้อ เจ็ดสิบเอ็ด เนื้อความข้อใดครอบคลุมข้ออื่น ข้อหนึ่ง พระพลายลำเพยพัดทุกกิ่งก้าน บุษบงก็เบิกบาน พกากร ข้อสอง พระพายเจ้าเอ๋ยเคยพัดต้องกลีบอุบล พากลิ่นสุคน จรมาลวยลื่น ข้อสาม ฟ้าขาวดาวเด่นดวงสว่าง จันทร์กระจ่างทรงกรดหมดเมฆสิ้น ข้อสี่ พระจันทร์จรแจ่มกระจ่างดี พระพายพัดมาลี ตลบไป นะครับ ข้อเจ็ดสิบเอ็ด ต่อไปข้อเจ็ดสิบสอง ข้อความจากเรื่องหัวใจชายหนุ่มข้อใดอ่านแล้วเข้าใจได้ทันที ช้อยนะ ช้อยนะครับ ข้อหนึ่ง มองไปในอนาคตและเห็นแต่เมฆหมอก ข้อสอง รู้จักใช้เครื่องเพชรแต่พอควร ไม่ลุงลังเป็นต้นไม้คริสต์มาส ข้อสาม จริงอยู่หลวงพิเศษนั้นรูปร่างไม่ใช่เทวดาถอดรูป ข้อสี่ หล่อนเป็นผู้หญิงที่งามที่สุดที่ฉันได้เคยพบในกรุงสยาม อืม ข้อเจ็ดสิบสาม ข้อใดแนวคิดอุดมการณ์เพื่อบ้านเมือง ข้อหนึ่ง มีผู้พูดกันอยู่หลายคนว่าถึงเวลาแล้วที่ไทยเราควรจะใช้ธรรมเนียมมีเมียคนเดียว ข้อสอง ฉันเป็นคนที่ได้ไปเรียนมาจากยุโรปแล้ว จะแต่งงานอย่างที่เรียกว่าคลุมถุงชนไม่ได้เลย ข้อสาม ผู้ที่ได้รับการศึกษามาจากโรงเรียนแล้ว ไม่ควรจะเสียเวลาไปทำงานชนิด ซึ่งคนที่ไม่รู้หนังสือก็ทำได้ ข้อสี่ การเป็นชาวนา ชาวสวน หรือคนทำการทำงานอื่นๆ นั้น มีเกียรติยศเท่ากับผู้ที่ทำงานด้วย ปากกาเหมือนกัน นะครับข้อเจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่ข้อใดมีเสียงสระผสมมากที่สุด หนึ่ง ยื่นภาษิตตราใดใจทวินข้อสองเหมือนได้ยินเสียงผู้ใหญ่ในปางหลังข้อสามกระซิบสั่งความไว้ให้ระวังข้อสี่ รู้ยับยั้งสิ่งใดให้เหมาะกัน ข้อเจ็ดสิบห้า ข้อใดใช้อวัจนภาษาในการสื่อสารช้อยนะข้อหนึ่งแม้เมื่อเรายังเล็กเป็นเด็กน้อยเคยกล่าวถ้อยวอนจันทราว่าให้สม อ่าช้อยที่สองกราบลงแทบบาทภูวนัยซบพักล่ำให้โศกา ช้อยสามแล้วร้องว่าเวยอายลิงป่า มึงอวดฤทธาว่าชาญสมรข้อสี่ทองประสีสั่งความว่ายามค่ำแม่จะจำจากพ่อแก้วไปแล้วหนา นะครับข้อเจ็ดสิบห้านะครับต่อไปข้อเจ็ดสิบหก ข้อใดทั้งใช้ทั้งวัจนภาษาและอวัจนภาษา ข้อหนึ่ง หัวเราะเพลางทางเอกเขนกพิง พินิจนิ่งดูกายเจ้าพลายงาม ข้อสอง จึงบ่ายเบียงเลี่ยงตอบพระน้องรัก ใช่จะหารหักวงเทวัน ข้อสามปากหนึ่งว่าโอ้พิเภกเอ๋ย ไฉนเลย มากแกล้งฆ่าพี่ ข้อสี่ยิ้มแล้วจึงกล่าววาที ซึ่งว่ามานี้ยังแคลงใจ ข้อเจ็ดสิบเจ็ด ข้อความนี้มีเสียงสระผสมทุกคำ ข้อความนี้นะ กรุงเทพมหานครเป็นเมืองหลวงของประเทศไทยเป็นมหานครเพียงไม่กี่แห่งในโลก ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานติดต่อกันมาหลายศตวรรษ ช้อย ข้อหนึ่ง หนึ่งคำ ข้อสอง สองคำข้อสาม สามคำข้อสี่ สี่คำข้อเจ็ดสิบแปด ข้อใดมีเสียงวรรณยุกต์ไม่ครบห้าเสียง นี่ข้อนี้เลยข้อนี้เจอบ่อยเนี่ยข้อสอบประมาณนี้เจอบ่อยมาก ข้อหนึ่ง การเดินทางก็ง่ายได้ทุกเมื่อ ไปหนเหนือหนใต้ได้ทั้งนั้น ข้อสองทางบกมีรถไฟใช้คลึกคลื้น เวหาตื่นอากาศสามารถนัก ข้อสามทุกคนตั้งหน้าวิ่งทั้งหญิงชาย ใครอยู่หลังท้ายก็อายกัน ข้อสี่ตกเป็นฝนล้นไหลไม่เซาซา ลงรูปเก่าเนาทานไหลพล่านไป นะเนี่ยข้อประมาณเนี้ยเนี่ยออกบ่อย วรรณยุกต์ไม่ครบห้าเสียง เจ็ดสิบเก้า ข้อใดมีคำที่มีเสียงสะกดแม่กลมากที่สุดไม่นับคำซ้ำ ข้อหนึ่งร่างกายทุกคนนั้นต้องการสารอาหารเพื่อพลังงานและการเจริญเติบโต ข้อสองการออกกำลังกายเป็นการเผาผลาญพลังงานจากอาหารที่เรากินเข้าไป ข้อสามการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอทำให้เลือดสูบฉีด ได้ดีข้อสี่การกินอาหารเหมาะสมกับวัยจะทำให้โรคร้ายห่างไกลตัวเรา ข้อสุดท้ายข้อแปดสิบข้อใดมีคำตายมากที่สุดนี่นี่นี่ก็ออกบ่อยนี่นี่สไตล์นี้นี่ออกอย่างบ่อยเลยเนี่ยคำตายคำเป็นเนี่ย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  ข้อหนึ่งหากแสงธรรมไม่ส่องให้มองเห็นข้อสองจิตจะเป็นทาสกิเลสก่อเหตุชั่ว ข้อสามสำเนียงธรรมขจัดเขลาให้เมามัว ข้อสี่จึงเป็นบัวพ้นน้ำเลิศล้ำเอ่ย นะครับ เฉลยเฉลย ข้อเจ็ดสิบเอ็ด เนื่องจากมันซ้ำซ้อนนะครับมันอาจจะเบิ้ลมาสองข้อก็ตามว่านะครับ ข้อเจ็ดสิบเอ็ดตอบข้อสี่ พระจันทร์จรแจ่มกระจ่างดีพระพายพัดมาลีตลบไป นะครับข้อเจ็ดสิบสอง ตอบข้อสี่ หล่อนเป็นผู้หญิงที่งามที่สุดที่ฉันได้เคยพบในกรุงสยาม ข้อเจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสองนะครับ ตอบข้อสี่การเป็นชาวนาชาวสวน หรือคนทำงานทำการอื่นๆนั้น มีเกียรติยศเท่ากับเป็นผู้ทำงานด้วยปากกาเหมือนกันอืม ข้อเจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสาม ข้อตอบข้อสองเหมือนได้ยินเสียงผู้ใหญ่ในปางหลัง ข้อเจ็ดสิบสี่ ตอบข้อสองกราบลงแทบบาทภูวนัยซบพักล่ำให้ให้โศกา ข้อเจ็ดสิบห้าตอบข้อสี่ทองประสีสั่งความว่ายามค่ำแม้จะจำจากพ่อแก้วไปแล้วหนา ข้อเจ็ดสิบหกตอบข้อสาม สามคำ เมืองหลวงเพียง ข้อเจ็ดสิบเจ็ดตอบข้อหนึ่ง การเดินทางก็ง่ายได้ทุกเมื่อไปหนเหนือหนใต้ได้ทั้งนั้น ข้อเจ็ดสิบแปดตอบข้อหนึ่งร่างกายของเราทุกคนต้องการสารอาหารเพื่อเพิ่มพลังงาน และการเจริญเติบโตข้อเจ็ดสิบเก้าตอบข้อสองจิตจะเป็นทาสกิเลสจะก่อเหตุชั่วนะ ไม่มีจ่านะ ข้อแปดสิบตอบข้อหนึ่ง กรวดน้ำ ขึ้นฉาย เนืองนิด นะครับ ก็ จบกันลงไปแล้วนะครับสำหรับ ข้อเจ็ดสิบเอ็ดถึงข้อแปดสิบนะครับ ก็วันนี้อาจารย์ยอดนะครับก็ ขอ ฝากแง่คิดไว้นะครับ อยากเป็นต้องได้เป็นนะครับแต่กว่าจะได้เป็นก็ต้องเหนื่อยมาเหมือนกัน นะครับ นั่น กลายเป็น มั่วไปเรื่อยแล้วบัดนี้โอ้โหชิบหายเฉลยมาเฉลยไม่ถูกเลย นะ วันนี้อาจารย์ก็งงเหมือนกันกับแนวข้อสอบยอซอนะ นะ ข้อแปดสิบหาย เมื่อกี้ที่พูดไปข้อสุดท้ายมันเป็นข้อแปดสิบเอ็ดนะชะ นะเนี่ยมันเป็นความฮาของแนวข้อสอบนะครับที่เขาให้มาอาจจะเป็น human error หรือเป็นอะไรก็ว่ากันไปนะครับก็ ลองหาคำตอบมาดูนะครับข้อแปดสิบนะครับหายนะครับก็ เราต้องช่วยตัวเองก่อนนะครับก่อนที่จะสอบติด นะครับ ไม่ใช่โล่ไปหา คนอื่น หาเจ้าหานายหาอะไรก็ว่ากันไปนะครับที่จะช่วยท่านได้จริงๆแล้วไม่มีนะครับมีแต่ตัวท่านนะครับที่ช่วยตัวเอง นะครับ จะมาถามหางงหาเงินหาทองไม่มีนะครับ ก็ ฝากน้องๆนะครับให้มีความตั้งใจนะครับตั้งใจ นะครับอ่านหนังสือเสียบหูฟังนะครับก็ วันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ